สวัสดีครับ ผมเฟรม เรียนอยู่ป.6 วันนี้เป็นวันปิดเทอมของผม นั่นแหละครับ พี่น้องของผม นี่ชื่อฟิล์ม ฟิล์มเล่าว่าคอมห้องของมัน เป็นคอมรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งหลุดจากโรงงานเมื่อวาน ฟิล์มบอกว่าคอมห้องฟิล์มมีแรมล้านกิก จอ LCD Make in America ลำโพงสตูดิโอ ขณะที่ FS Cinema ยังอาย เจ้าเตี้ยนี่ชื่อฟอย ฟอยเล่าว่าคอมห้องของมัน ซื้อมาราคา 900,000 กว่าบาท ระบบสัมผัส อินเทอร์เน็ตเร็วซะกว่าบ้านบิลเกต แถมยังได้รับรองมาตรฐานจากบารักโอบามาด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยทำไมไว้เฟรมที่ห้องไม่มีคอมเว้ยมันนอกจริงเลย
ถึงแม้ว่าในห้องของผมจะไม่มีคอมเลย แต่ไหนๆแล้ววันปิดเทอมเนี่ยครับ ผมจะเอาเวลาวันหยุดมาสร้างคอมของผมเอง
The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider climbed up the spout again.
เฮ้ยนั่นไอ้เฟรมมันยกอะไรมาวะเนี่ย
คงเอาคอมมาอวดนะมั้ง
ถึงผมจะยังไม่เข้าใจคำว่าคอมพิวเตอร์มากนัก แต่เจ้าของเล่นที่ผมหยิบมาใส่กล่อง และทำให้เพื่อนๆสนุกได้นี่แหละครับคอมของผม
The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider climbed up the spout again. The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. So the itsy bitsy spider climbed up the spout again.